ดีค่ะพี่น้อง จะลอกอันนี้ ลอกอีลอกแกงใส่หน่อไม้จ้า นี่พี่น้อง จะลอกอีลอกนะคะ ลอกแล้วก็เอาไปลวกน้ำร้อนพี่น้อง ไปลวก ไปลวกแล้วก็แกงใส่หน่อไม้ ลอกนะคะ มีน้ำโคกนะพี่น้อง อีลอกอีลาย แกงแซ่บจ้า โอ้ย มื่นพี่น้องเอ้ย ยางเพิ่นเฮ็ดยาก หมุนตะลอยตะลอยอยู่ สิบ่ได้ไปหาถุงมือมาใส่บ่น้อนี่ เนี่ยพี่น้องนะ แกงใส่อย่างละหน่อยจ้า อันนี้ก็เห็ดดอกเดียว อันนี้ก็อันเห็ดเฟียงจ้า เห็ดเฟียงเพิ่นเอาให้มื้อเช้า นี่ เห็ดฟาง แล้วก็บวบด้วยจ้ะ บวบ แกงใส่กันหลายๆ อย่างจ้า ใส่บวบหอม บวบหอมก็งามๆ ด้วยจ้ะ นี่ก็หน่อไม้ไล่ด้วยจ้ะ จะแกงหน่อไม้ไล่นะคะ แซ่บๆ พี่น้อง เท่านี้นะจ้า